ครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ วันนี้อัปเดต ล่าสุด คือ ผมทำให้มันสามารถดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ ตอนนี้ product นี้สมบูรณ์แล้วเหลือแค่ทำเป็น product final นะครับ แล้วก็ ทำตัว setting ผ่านอินเทอร์เน็ตนิดหน่อย ก็เสร็จแล้ว แล้วก็บอร์ด boost ผมมาแล้วนะครับ เหลือแค่ประกอบ แล้วก็จะได้ปลดตัวนี้ออก 2 ตัวนี้ปลดออกแล้วก็ เอาไฟแผงมาแล้วก็ boost ขึ้นเป็น 380 โวลต์เลยนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้แก้อะไร แล้วก็ มาดูในของ เว็บนะครับ ตัวนี้ เปิดหน้าเว็บขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ MPPT ไปเลย นี่ครับ โชว์ขึ้นมา ตัวนี้จะบอก โวลต์เข้าแล้วก็โวลต์ออกที่เราเซตไว้นะครับ แล้วก็กระแสจากแผงนะครับ วัตต์จากแผง ตัวนี้ แล้วก็ ไฟตรงนี้คือเป็นไฟที่ ไม่ได้ผ่านแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบ จากแผงมาปุ๊บแล้วก็เข้าอินเวอร์เตอร์ไปเลย ก็จะได้อยู่ประมาณ 200 กว่า เพราะว่าตอนนี้แดดยังไม่ เข้มครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งทั้งบ้านผมมันก็ใช้อยู่แค่นี้ครับ ใช้แค่คอมเครื่องนี้แหละ อุปกรณ์คอมมิกเซอร์ แค่นี้ครับ ถ้าแบบ อยากสอบถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ใต้คลิปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นโค้ด buck คร่าวๆนะครับ ยังไม่ final ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปอาจจะสั้นหน่อยครับ เพราะว่าคลิปนี้มาอัปเดต ระบบ มอนิเตอร์ผ่านอินเทอร์เน็ตเฉยๆ นะครับ นี่เข้าผ่านตัวนี้ได้เลย หากล้องทำไมไม่โฟกัส นี่นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ของบ้านแล้วก็ดูได้เลย หรือถ้าบ้านไม่มี Wi-Fi เดี๋ยวมันก็จะ ปล่อย Hotspot ออกมา แล้วเราก็เอามือถือเชื่อมแล้วก็ เข้าไปใน พิมพ์เข้าไปแบบนี้ แล้วก็มันก็จะโชว์มาเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะแก้ให้มันเป็นแบบแดชบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นแบบโชว์เป็นหน้าที่ไม่ใช่แบบ ตัวหนังสือแบบนี้ ครับ คลิปนี้ก็จบจริงๆแล้ว <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย